Fisch อัปเดตใหม่ เบ็ดใหม่ เกาะใหม่ ปลาใหม่ สรุปในคลิปนี้คลิปเดียว เมื่อพร้อมแล้วก็
มาลุยกันเลย
ให้มาพบไอ้แก่ที่เรือ แกจะให้เราไปตามหาปลาใหม่ทั้งสิบตัว ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่ปลา มันเป็นฟอสซิล โดยเราจะต้องไล่ตกฟอสซิลที่กระจายอยู่ตามเกาะต่างๆ
นี่ไง
ไปส่งมาไปส่งมา ฮะ เอ้าได้แล้ว ได้แล้ว เมื่อเก็บครบให้กลับมาคุยกับแกอีกครั้ง แกจะให้ลายแทงสมบัติมา โดยเราต้องไปที่เกาะใหม่ Ancient Island โดยเกาะใหม่จะไม่มีขึ้นในแผนที่ ถ้าเป็นเทคนิคของผมก็ มองระหว่าง Musgrove กับ Snowcap แล้วขับไปตรงกลาง เมื่อถึงเกาะให้ไปที่กลางเกาะ แล้วทำ puzzle ตามลายแทงที่ได้มา ประตูสำหรับไปเอาเบ็ดใหม่ก็จะเปิดออก โดยตัวเบ็ดจะมีราคาอยู่ที่ แปดพัน ราคาถูก stat ดี ถือว่าเหมาะกับมือใหม่ แต่กว่าจะเก็บฟอสซิลครบก็ไม่ใหม่ละมั้ง นี่คือทั้งหมดของอัปเดตใหม่ในครั้งนี้ ส่วนเบ็ดแล้วก็ฟอสซิลจะทำคลิปลงลึกให้อีกที ตอนนี้ง่วงมากจะไปนอนแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่ไหนโค้ดอะโค้ด
เออ ลืมไปเลยวะ อ่ะ นี่ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีครับ